Hi-Shield นะครับผม Hi-Shield นะครับก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งเลยนะครับผมที่ทำเกี่ยวกับฟิล์มต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยเอยหรือฟิล์มกันหลังกล้องเองก็ตามนะครับผมปีนี้เนี่ยเขาก็ทำของ Galaxy S21 Ultra ออกมานะครับผมคราวนี้เนี่ยผมก็จะมา test ให้ทุกท่านดูนะครับว่าหลายๆคนที่อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนที่อาจจะลองซื้ออะไรประมาณนี้นะครับว่ามันโอเคขนาดไหนนะครับผมมันอย่างที่เขาเอาไทยด้วยจริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนะครับผมก็จะ test ทุกท่านดูหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกันน้ำต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นการทุบการขูดการอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคราวนี้เนี่ยผมก็ต้องขอโน้ตไปนิดนึงก่อนนะครับว่าฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟิล์มกาว ยู วี นะครับผมมันไม่ใช่ฟิล์มแบบแข็งแรงเหมือนกับตัว iPhone สิบสอง Pro Max อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมอย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับเหตุผลหลักๆนะครับผมที่เขาทำฟิล์มกาว ยู วี ออกมาก็เป็นเพราะว่านะครับตัว Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับผมมันมีฟังก์ชันที่เป็น Ultrasonic Fingerprint Scanner ใช่ไหมครับผมมันมีสแกนนิ้วใต้หน้าจอนะครับผมคราวนี้ในการทำให้ฟิล์มนี่มันหนาขึ้นมาหน่อยนะครับผมหรือมีความแข็งแรงที่มากขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลให้นะครับผมคนที่ต้องการจะใช้ฟีเจอร์นี้นะครับผมในการสแกนนิ้วนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าโรคระบาดกำลังเละเทะเลยใช่ไหมครับผมหลายๆคนเนี่ยก็ใส่แมสใช่ไหมครับผมมันไม่สามารถสแกนหน้าได้นะครับคราวนี้ในการที่ทำฟิล์มหนาๆออกมานะครับผมสมมติว่าเป็นตัวเดียวกับ iPhone เลยนะครับผมแข็งแรงจัดอะไรพวกเนี้ยมันจะสแกนนิ้วลำบากมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมความที่ตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้นะครับผมจอมันแอบ curve เล็กๆน้อยๆนะครับเวลาที่คุณไปซื้อฟิล์มตามท้องตลาดอะไรพวกนี้นะครับผมฟิล์มที่เขาแบบคัดเอามาไม่ดีนะครับผมหรือฟิล์มที่เขาทำ โอ อี เอ็ม มาขายอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมเขาก็จะมีอาการแบบเออใส่เคสแล้วมันดันฟิล์มอะไรประมาณนี้นะครับผมของ Hi-Shield ไม่เป็นนะครับซึ่งพอใส่แล้วมันพอดีเลยนะครับผมมันไม่ดันนะครับผมแต่มันพอดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ค่อนข้างจะระวังมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ protect มันเยอะมากๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสเองนะครับผมตัวฟิล์มเองอะไรพวกนี้นะครับซึ่งนะครับไอการที่มันใส่เคสแล้วมันดันฟิล์มนะครับผมถ้าเกิดว่าไอฟิล์มมันราคาพันกว่าบาทแล้วมันใส่แล้วมันดันเนี่ยมันก็ <laughs> มันก็เกินไปหน่อยนะครับผมในความคิดของผมนะเขาก็ทำอย่างนี้มาโอเคแล้วนะครับผมก็นะครับถ้าเกิดทุกท่านรู้จัก Hi-Shield อยู่แล้วนะครับผมซื้อ product ของ Hi-Shield บ่อยๆนะครับผมมีการเปลี่ยนฟิล์มกับ Hi-Shield เป็นประจำพวกนี้นะอ่าก็อาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับผมผมก็มีโปรโมชั่นมาแจกทุกท่านด้วยนะครับผมตัวที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับผมจะเป็นตัวท็อปของทาง Hi-Shield เขาแล้วนะครับผมเป็นกาว ยู วี ตัวท็อปนะครับซึ่งตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ พันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะซื้อรุ่นท็อปรุ่นนี้นะครับผมสิ่งที่ทุกท่านทำก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับผมแค่แคปหน้าผมให้เขาดูนะครับผมคุณดูคลิปนี้ใช่ไหมครับผมหรือไม่ก็บอกเขาว่าเออคุณมาจากคลิปขุยไผ่ก็ได้นะครับผมบอกไปทางเพจเอยนะครับผมบอกไปทาง Shopee อะไรแล้วแต่นะครับผมตามที่คุณซื้อนะครับเอ่อสิ่งที่คุณจะได้มามันจะเป็นของแถมนะครับผมตัวแรกเนี่ยเป็นกระจกกันเลนส์กล้องนะครับผมซึ่งก็กันน้ำเหมือนกันนะครับผมก็เอ่อมันจะสามารถแปะได้แน่นมากๆเลยด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อ resistance ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าหลายท่านคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้ตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้มันมีกล้องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับมันก็ต้องมีอะไร protect มันสักอย่างนะครับผมแล้วเวลาที่คุณวางบนโต๊ะหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่เคสเนี่ยก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะว่านะครับผมกล้องมันยื่นออกมาเยอะจริงๆนะครับผมคุณก็ต้องระวังนิดนึงนะครับไอ้ฟิล์มอันนี้ก็ช่วยได้นะครับผมคุณได้รับไปฟรีๆเลยนะครับแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นด้วยนะครับผมอีกตัวหนึ่งจะเป็นฟิล์มแปะข้างหลังทั้งหลังเลยนะครับผมสำหรับหลายๆคนที่ต้องการจะ protect โลโก้ Samsung เอยนะครับผมไม่อยากให้มันเป็นรอยต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถแปะได้เลยนะครับผมได้ไปทั้งหมดเลยสามอย่างในราคา พัน กว่าบาทนะครับผมประมาณ พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแค่คุณเอาหน้าผมให้เขาดูนะครับแคปให้เขาดูแล้วบอกเอ้ย ผมเอาตัวนี้ตัวนี้นะครับผมเขาก็จะแถมให้คุณเลยนะครับผมสองอย่างนี้ที่ผมว่าไปนะครับก็สำหรับหลายท่านนะครับผมที่ซื้อตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เครื่องอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าท่านไหนนะครับผมจะซื้อฟิล์มรอก่อนจะไปซื้อเครื่องเนี้ยก็แล้วแต่เลยนะครับผมก็ผมจะมีรีวิวนะครับผมตัว S ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวเต็มมาเลยนะครับผมในอีกสักพักหนึ่งนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันเลยนะครับผมมีในช่องแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านก็จะได้ไอเดียด้วยนะครับว่ามันดียังไงมันไม่ดียังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยโปรโมชั่นทั้งหมดที่ผมให้ไปทั้งหมดเนี่ยครับผมก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับผมหลายๆคนเนี่ย support ผมมาตลอดเลยนะครับผมดูมาตลอดอะไรพวกนี้นะครับผมก็อยากจะตอบแทนทุกท่านบ้างนะครับผมแล้วอีกอย่างนึงที่ทุกท่านจะได้ไปนะครับก็คือเครื่องฉาย ยู วี นะครับผมคือเวลาที่คุณซื้อแพ็กเกจของเขามาใช่ไหมครับผมซื้อฟิล์มกาว ยู วี เขามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีทั้งฟิล์มแล้วก็กาว ยู วี ให้คุณนะครับผมแล้วก็จะแถมตัวเครื่องฉาย ยู วี ให้คุณไปด้วยนะครับผมคราวนี้เนี่ยจากประสบการณ์ของผมนะครับผมไอ้กาว ยู วี เนี่ยมันติดค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับผมแล้วมันก็ค่อนข้างจะลำบากมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณติดครั้งแรกนะครับผมหรือว่าคุณไม่มีประสบการณ์นะครับคุณไม่ชินเลยพวกนี้อาจจะเละได้เลยนะครับผมอาจจะกาวเลอะอาจจะแบบปิดแล้วมันไม่เนียนนะครับผมปิดแล้วมันไม่แน่นพวกนี้นะครับผมมันทำให้การใช้ฟีเจอร์อย่าง Fingerprint Scanner เนี่ยมันอาจจะอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในการติดพวกนี้นะครับผมแนะนำว่านะครับถ้าเกิดทุกท่านไม่มีประสบการณ์นะครับก็ให้คนอื่นเขาติดดีกว่านะครับผมให้ทางร้านเขาติดนะครับทางร้านที่เขาขาย Hi-Shield อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ร้านที่เขาเป็น partner กับ Hi-Shield พวกนี้นะครับก็เอาเครื่องฉาย ยู วี ไปนะครับผมเอากล่องไปพวกนี้นะครับผมให้เขาไปติดให้นะครับเพราะติดเองเนี่ยผมเคยลองแล้วนะครับผมไม่ work นะครับผมบอกงี้นะถึงแม้ว่าเขาจะแถมมาก็ตามนะครับผมเอาละครับผมคราวนี้เรามาพูดเรื่องซีเรียสกันบ้างนะครับผมอย่างแรกที่ผมอยากจะดูเลยก็คือว่ามันกันน้ำได้โอเคขนาดไหนนะครับผมกาวมันมีการไหลออกไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเอ่อเรียกได้ว่านะครับผมผมก็ใส่น้ำไปเต็มที่เลยนะครับผมใส่แชมพูล้างกันโอ้โหล้างอย่างกับล้างซันไซเลยนะครับผมล้างเหมือนกับล้างจานเลยพวกนี้นะครับค่อนข้างจะล้างแบบสะอาดด้วยนะครับผมแบบแกล้งเลยนะครับผมนี้ต้องบอกตามตรงนะครับเป็นเพราะว่านะครับผมหลายๆคนแล้วเนี่ยเออเวลาปิดฟิล์มปิดอะไรแล้วใช่ไหมครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ไปชนอะไรหรอกนะครับเอ่อคนหลายๆคนที่ผมรู้จักนะครับผมชอบกินข้าวแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับผมไปร้านเหล้าก็เล่นโทรศัพท์เลยพวกนี้แล้วบางทีก็เหล้าหกใส่นะครับผมบางทีน้ำนู่นนี่นั่นหกใส่พวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเคสแบบนั้นมากกว่านะครับผมซึ่ง ability ในการกันน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมก็ผมก็ test ให้เต็มที่เลยนะครับผมว่ามันกันได้ขนาดไหนนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันมีกาวรั่วออกมาถ้าเกิดว่ามันมีกาวไหลออกมาเนี่ยก็ไม่โอเคนะครับผมในกรณีเนี่ยเออผมลองดูแล้วนะครับผมมันไม่มีกาวอะไรนะครับผมมันก็ค่อนข้างจะแน่นดีนะครับคราวนี้เราพูดถึงของหนักบ้างนะครับผมผมจะทำอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นคล้ายๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วกันนะครับผมให้ทุกท่านดูว่าเออผมค่อยๆทุบค่อยๆทุบไปนะครับผมค่อยๆใช้มีดอิโต้สับๆๆไปเนี่ยมันมีรอยยังไงบ้างนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็เอ่อผมเปลี่ยนแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมทุบบนโต๊ะนะครับผมแล้วผมบอกว่าเออมันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับผมเป็นเพราะว่าไอ้โต๊ะเนี่ยบางทีมันมีการซับได้ใช่ไหมครับผมผมเลยเปลี่ยนมาทุบบนพื้นแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถแบบเออไม่สามารถเอาไอ้ผ้ารองออกได้นะครับเพราะถ้าเกิดเอาผ้ารองออกปุ๊บเนี่ยทุบไปเนี่ยกล้องข้างหลังแตกนะครับผมกลายเป็นว่ากลายเป็นว่านะครับผมไม่ได้โชว์ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันแข็งแรงยังไงนะครับผมไปโชว์ว่าไอ้ข้างหลังมันแข็งแรงยังไงมากกว่านะครับผมผมทุบทีละส่วนดีกว่านะครับก็ผมขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับว่าผมอาจจะทุบไม่แรงถ้าตอนที่ผมทุบ iPhone อะไรประมาณนี้นะครับผมไอ้ทางตอนที่ผมทุบ iPhone เนี่ยทาง iShield เขาบอกว่าทุบเต็มที่เลยคุณคุณไผ่นะครับผมอย่าไปแคร์นะครับผมอย่าไปอย่าไปหยองอะไรพวกนี้นะครับผมไอ้ตัวกาว ยู วี ตัวนี้เนี่ยมันไม่ถูกออกแบบให้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับผมผมเลยไม่ได้ทุบแรงนะครับผมเพราะว่ามันบางอยู่แล้วนะครับผมทุบแรงไปบางทีมันแตกอยู่แล้วนะครับผมมันจะไม่แข็งแรงเท่าในตระกูลที่เขาทำออกมาให้ iPhone อะไรพวกนี้นะครับผมกาว ยู วี เนี่ยจะเน้นความบางอยู่แล้วนะครับผมก็ไปลองดูกันเลยนะครับ